PangPim Vlog PangPim Vlog สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูรถไฟกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่สถานีรถไฟลำปางใช่ไหมครับ
ลาน ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยค่ะ วันนี้จะมีรถไฟขบวนไหนให้น้องดูบ้าง ตามน้องไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟจังหวัดลำปางนะคะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟ นี่นะคะ
แล้วที่มันเป็นของหน้าคืออะไรอ่ะ
ไหน เป็นชานชาลา
ของอะไร
ไปกรุงเทพเชียงใหม่
แล้วอันที่มันเป็นของหน้าคืออะไรอ่ะ
ไหนเป็นถังไหน
ข้างใน
อ๋อ อันนั้นเป็นรถไฟข้างหลังนะใช่ไหม เป็นรถไฟ อ่า บรรจุแก๊ส บรรจุน้ำมัน นี่นะคะ สถานีรถไฟจังหวัดลำปางนะคะ นู่นเลย นู่นเลย รอรถไฟใช่ไหมครับ
ถ้าใส่หินละ
เอาไว้ให้รางมันแน่นๆครับลูก นี่นะคะ ก็จะมีตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่ารถไฟจะมาทางไหนนะคะ อีกประมาณสิบนาทีค่ะ รถไฟจะมานะคะ เนี่ย นี่นะคะ เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งหนึ่งของชานชาลานะคะ ชานชาลาจะอยู่ตรงนี้นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปให้ถ่ายนะคะ เยอะแยะเลยอันนี้หอนาฬิกาใช่ไหม ห้าแยกหอนาฬิกาใช่ไหมที่เราผ่านเมื่อกี้ใช่ไหมครับลูก เป็นจำลองเนาะ หอนาฬิกาจำลอง
ดูป้ายมันดิ
ใช่ ป้ายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีต้นไม้จิ๋วด้วยใช่ไหมครับ
อ๋ รถไฟ
นะต่อไปคืออะไรนี่ รถโยกตรวจงานสมัยก่อน สมัยเก่า นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ใช่
กูน้องพูดเลย
มีน้ำพุแต่เขาไม่ได้เปิดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วทำไมเขาไม่ได้เปิดล่ะ ฮะ
น้ำมันยังไม่ไหลเลย ยังไม่ถึงเวลาเปิด แล้วอันนี้คืออะไร
นี่คือวัด
วัดเจดีย์ซาว แบบจำลอง
อืม
ใช่
แล้วทำไมมันมีเห็ดด้วยล่ะ
ไหน
แน่
ใช่เขาเอามาตกแต่ง
แล้วทำไมมันมีหลายจังเลยอ่ะ
ก็เจดีย์ยี่สิบหลังไง เจดีย์ซาวไง แล้วอันนี้อะไรนะ ดูนี่ อุโมงค์
อะไร
อุโมงค์ขุนตาล
อืมมองรถไฟฟ้า
ที่ทางไปเชียงใหม่ไง
แล้วทำไมข้างบนมันเป็นวัดอ่ะ
ใช่ ที่เราเห็นข้างบนมันก็จะเป็นวัดไงครับ เวลาเราขับผ่าน
เราต้องขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็เดินไปทางนี้มันจะถึงวัดเหรอ
ใช่
ขึ้นขึ้นขึ้นไปทางนี้แล้วก็เดินไปทางนี้นะคะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศเที่ยวรอบขบวนที่
อุ๊ยอุ๊ย ตกใจใช่ไหม
แปด ต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพ เตรียมสิ่งของสัมภาระรอการโดยสารชานชาลาทางที่หนึ่ง สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารไปกับรถด่วนพิเศษ
ไป รถไฟกำลังจะมาเอาข้ามไปเร็วข้ามไปฝั่งนู้น
ดีเซลรางปรับอากาศเที่ยวรอบขบวนที่ แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพ
ถ้ามาจากเชียงใหม่จะมาจากฝั่งนี้
เตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารชานชาลาทางที่หนึ่ง
มาจากกรุงเทพ
และโปรดสวมใส่หน้ากากอนามัย
ฝ่าข้ามไปเร็ว ข้ามไปรถไฟ
ทุกครั้งตลอดการเดินทาง
รถไฟกำลังจะมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ไปรถไฟจะมาแล้ว ไปยืนรอรถไฟ อ่ะนั่งรอตรงนี้เหรอ ตอนนี้กำลังรอรถไฟมา รถไฟจะมา
มาจากกรุงเทพเหรอ
ทางนี้
ถ้ามาจากกรุงเทพเหรอ
มาจากเชียงใหม่จะไปกรุงเทพ เดี๋ยวจะมาจากฝั่งนี้ คุณลุงเตรียมโบกรถไฟแล้ว มาแล้ว เห็นหรือยัง นี่ไง เขาต้องเบรก
แล้วเด็กอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
เด็กอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าไง นี่นี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมดูดู อ่ารถไฟมาแล้ว เห็นไหม เห็นรถไฟหรือยัง
นีนครลำปางที่นี่สถานีนครลำปาง ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ดีเซลรางปรับอากาศเที่ยวรอบขบวนที่แปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนท่านจะออกจากสถานีโปรดสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะเช็คอินและเช็คเอาท์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เสียงมากเลยอ่ะ
เจ๋งไหม
นั่นมันเป็นเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ
เสียงไหน เสียงรถไฟไง
มันดังเสียงโอ้หนังไงเลยอ่ะ
นี่เขาเปลี่ยนคนขับแล้ว
ก็เสียงคนขับแล้ว
เปลี่ยนคนขับแล้ว เขาบอกเดี๋ยวตอนออกมันจะดังมากต้องปิดหูด้วยนะลูก เข้าใจไหม ไม่งั้นจะเจ็บหูมากเลย นะเตรียมปิดหูด้วย รถไฟจะออกแล้ว อ่านจะไปแล้ว
โปรดทราบรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่แปด เที่ยวเวลาในตั๋วโดยสาร สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีท่านผู้โดยสารโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่แปดที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง ท่านผู้โดยสารที่ลงมาทำธุระด้านล่างกรุณากลับขึ้นขบวนรถด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะลุงจะปล่อยธงแล้วนะอาลุงปล่อยธงจะไปแล้ว
ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษดีสรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ แปด ที่จอดเทียบในชานชาลทางที่หนึ่งออกจากสถานีนครลำปาง ออกจากสถานีนครลำปางรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีบ้านปินเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว bye bye ปัง bye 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 ลุงแล้ว bye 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 แล้ว bye bye ไปแล้ว
ทำไมมันไปช้าจังเลย
ก็มันทางโค้งอยู่ตรงนั้นไงเห็นไหม ต้องไปโค้งก่อนเห็นไหม อ่าเห็นไหมเขาต้องเปลี่ยนเลนก่อน เป็นไงเจ๋งไหม
ทำไมเขาต้องเปลี่ยนเลย
ชอบไหม ชอบไหม
ใช่ครับ
สนุกไหม
หนุกครับ
เสียงดังไหมเมื่อกี้ปูนปูน ดังมากใช่ไหมเวล
แล้วมันเครื่องแล้วทำไมมันเครื่องดังมากเลยอ่ะ
ใช่เครื่องดังมากเลยใช่ไหมมันเป็นกดแก๊สตีนตีนบอกให้ให้ให้ผู้โดยสารบอกว่าจะออกแล้วนะอย่างงี้ใช่ไหมพอรถไฟออกไปพื้นมันก็สะเทือนดึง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 ใช่ไหมรู้สึกไหม
แล้วแล้วทำไมคือมันจะตึงตึงจะเดือนดึงดึงดึงอ่ะ
ใช่มันเป็นสั่นสะเทือนลูกเพราะว่าอ่ารางรถไฟเห็นไหมรางรถไฟมันเป็นหินใช่ไหมเวลารถไฟไปพื้นมันก็สะเทือนไง เข้าใจไหมอ่าโอเคคลิปนี้สนุกไหม
สนุก
อ่าฝากบอกพี่ๆหน่อยยังไงดี
ถ้า เขาจบคลิปไว้แน่กันนะครับเดี๋ยวติดตามว่าจะมาทำอะไรสนุกกันครับ บ๊ายบาย